โย่สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ location เดิมๆกับช่อง First Prominent Home นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำสัตว์เลี้ยงของ First อีกตัวหนึ่ง ซึ่งแน่นอนว่า สอง อี พี ที่แล้วเนี่ยเป็นเต่า snapping ไม่ว่าจะเป็น common หรือ alligator จริงๆเต่า snapping เนี่ย First ขอบอกก่อนว่ามันมี สี่ สายพันธุ์เนาะ แต่ว่า First มีแค่ สาม ตัว ซึ่งถ่ายไปแล้ว สอง ตัว วันนี้ First จะมาถ่ายตัวสุดท้าย แล้วก็เป็นตัวที่ ใหญ่ที่สุดแล้วที่ First มี เต่าตัวนี้ก็คือ ฟอริด้า สแนปปิ้ง เฟิร์สขอเกริ่นไว้ก่อนนิดนึงว่า ฟอริดากับ common เนี่ยมีลักษณะที่คล้ายกันมากๆ ต่างกันแค่ทรงกะโหลกหัว เดี๋ยวให้ตากล้อง insert ภาพตึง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 ไว้นะ ซึ่งนอกจากต่างที่ขนาดหัวเนี่ย สิ่งที่สังเกตได้หลักๆคือ คอของ ฟอริด้า สแนปปิ้ง นะครับทุกคนจะมีหนาม เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ตัวน้อง แล้วเดี๋ยวเฟิร์สจะเอาน้อง ฟอริด้า สแนปปิ้ง เนี่ยขึ้นมาให้ดูกันนะครับ เฟิร์สเขาบอกกันเลยนะว่าตัวนี้ของเฟิร์สอะ ดุมากดุมากจริงๆนะครับ เฟิร์สก็เลยขออนุญาตใช้ขัน ดูตากล้องดูในถ่ายตรงนี้อีกทีก็ได้นะเผื่อผู้ชมอยากเห็นเพิ่มก็คือ อย่างน้อยก็จะมีหนามเล็กๆที่คอนะครับ เดี๋ยวเฟิร์สวางไว้ตรงนี้ ก็บอกเลยว่าแบบตัวนี้ดุจริงๆแล้วเขาก็ปีนเก่งมากนะครับ เขาเนี่ยเหมือนมีทุกเออลักษณะสายพันธุ์ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกับ Common Snapping เลยนะ แต่ว่าแค่มันมีหนามที่คอแล้วมันก็หายากกว่า เพราะว่ามันอ่ะอยู่ที่แหลมฟลอริดาเท่านั้น แต่เขาเป็นญาติกับ Common แล้วก็ อัลลีนะครับ เพราะว่าเขาเป็น Snapping เหมือนกันเนาะแค่ที่อยู่ต่างกันแล้วก็ลักษณะตัวต่างกันนิดหน่อย แต่ความหายากเนี่ยครับ ราคาค่อนข้างจะสูงมากเลยนะ ถ้าตามตลาดเนี่ยปกติจะประมาณ สามพันแปดร้อย สี่พัน ห้าพัน เฟิร์สกลัวตัวนี้มากเลยเฟิร์สพูดเลยนะครับเฟิร์สขออนุญาตถือไว้แบบนี้เฟิร์สกลัวมันกินนิ้วเฟิร์สนะครับแต่ก็ช่วยดูด้วยนะว่ามันจะปีนออกมาหรือเปล่า อันตรายนะตัวนี้อันตรายหรือว่าเราเก็บเข้าไปก่อนดีกว่าพูดเลยนะตัวนี้ของจริงนะครับทุกคนเนี่ยออกมาแล้วน้องเขาปีนป่ายเก่งนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยไปแล้ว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  โดยที่ ใครที่จะหาซื้อนะครับ เฟิร์สเคยเห็นแค่ในกลุ่มเท่านั้นที่ตลาดปลาเนี่ยจตุจักรเนี่ยเฟิร์สยังไม่เคยเห็นนะครับตัวนี้เฟิร์สได้มาจากพี่ที่เขาเลิกเลี้ยงได้มาแบบราคาแบบเบาๆเลยอะเพราะเขาเลิกเลี้ยงเนาะดังนั้นเฟิร์สขอไม่บอกราคาแต่บอก rate ราคาไปแล้วใครสนใจก็ลองไปดูในกลุ่ม คนรักเต่า Snapping Thailand อะนะครับ ลอง search เข้าไปใน Facebook ได้เลย มันเป็นกลุ่มใน Facebook นะครับ โดยที่เต่าตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะ มันเหมือนกับ Common Snapping ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการกินทรงตัวความดุเนี่ยก็คือ rate เดียวกันเลยนะครับ งั้นคลิปนี้ก็จะสั้นนิดนึง แต่ก็อยากให้ทุกคนรู้ว่าเต่าฟอริดาเป็นยังไง เพราะว่า เพราะอะไร เพราะว่าคนอาจจะหลอกว่า Common Snapping เนี่ยเป็นฟอริดา วิธีการสังเกตที่ต้องใช้แบบความช่างใจนิดนึงคือหนามหนามที่คอสำคัญจริงๆครับ จุดๆนี้เฟสก็อยากให้ทุกคนได้สังเกตไว้สำหรับผู้ที่จะหันมาเลี้ยงมือใหม่เนาะสำหรับฟอริดาเพราะว่ามันต่างจาก common ไม่เยอะจริงๆ ตอนที่เฟิร์สได้มาแรกๆเนี่ยเฟิร์สก็แบบดูแล้วดูอีกเอารูปไปถามผู้รู้แล้วเอารูปไปถามคนดูคนนี้ว่ามันใช่ฟอริดาไหมนะครับ คือมันแยกยากมากจริงๆนะ ต่อให้แบบมีภาพในเน็ตอ่ะมันก็ยังแยกไม่ค่อยออกเลยว่าตัวไหนเป็น common ตัวไหนเป็นฟอริดาเนี่ยเราให้ตากล้องมาดูอีกที แต่ไซส์มันต่างกันเยอะนะว่าตัวนี้คือ common snapping นะครับ แบบว่าเนาะโครงหัวจะไม่ใหญ่จับโครงหัวจะไม่ใหญ่แล้วก็จะไม่มีหนามที่คอจะเป็นแค่ตุ่มเล็กๆขึ้นมา แต่ฟอริดาเนี่ยครับหัวจะแบบใหญ่บานกว่า หัวจะแบบใหญ่บานกว่าเนาะแล้วก็แบบว่ามันจะมีหนามที่คอแหละ แต่ที่เหลือของ common กับฟอริดาคือเหมือนกันหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น anatomy ต่างๆอ่ะ ดังนั้นคลิปนี้ของ ฟอริด้า สแนปปิ้ง ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนิ้วไม่หายนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืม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  กดถูกใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝาก Subscribe ฝากไปตามเพจ Facebook ด้วยนะครับผมเสียงข้างนอกเนาะแถวเนี้ย ดังๆ โอเคครับ บ๊ายบาย ปลอดภัยครับ